สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อวันนี้เรามีนัดเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เลยร้านครูยุ้ยนะครับเขาบอกว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเขาเด็ดเดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่าจะเด็ดสมชื่อหรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ตรงเส้นทางเลี่ยงเมืองเส้นบายพาสของเส้นจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับไปเรามาลุยกันเลยครับไปตามมา ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของครูยุ้ยเนี่ยบรรยากาศภายในร้านค่อนข้างที่จะร่มรื่น ตกแต่งง่ายๆสบายๆนะ แต่เน้นในส่วนของความเป็นธรรมชาติ หลายคนคิดว่าถ้าเป็นร้านแบบนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อน แต่ขอบอกเลยนะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยคืออากาศภายในเนี่ยค่อนข้างเย็นกู๋อั๋นคิดว่าความเย็นส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากในส่วนของตัวบ่อน้ำใครที่นั่งติดกับบ่อน้ำกู๋อั๋นแนะนำว่าให้เก็บสิ่งของให้เรียบร้อยก่อนนะ เพราะถ้าเราเก็บของไม่เรียบร้อยเนี่ยเวลาที่มือเราไปโดนเนี่ยของอาจจะตกไปในบ่อน้ำได้นะ เก็บให้เรียบร้อยไว้ก่อนดีกว่า นี่ที่ร้านนี้นะแค่นั้นไม่พอนี่เขามีนี่ด้วยขนมหวานให้ทานฟรีนะครับ วันนี้เป็นเมนูบัวลอยนี่เห็นปะ
มีมะพร้าวอ่อน
มีมะพร้าวอ่อนมีถั่วนี่นะทานฟรีเลยนะครับร้านนี้นะเดี๋ยวหมูครูยุ้ย มีแนะนำกะทิข้นๆเลยของมะพร้าวนะครับ นี่ ครับ ทานฟรีแนะนำเลยร้านนี้นะครับ นี่ครับ
แป้งเขาปั้นเองนะ
คุณลุงก็บอกว่าแป้งอันนี้ปั้นเองแล้วก็ พวกมะพร้าวอะไรเงี้ยก็มาจากในสวนเนี่ย อร่อยอร่อย นี่เป็นที่สั่งเป็นอะไรนะเกาเหลาหมูตุ๋นนี่มาแบบนี้เลย ชามใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ของกู๋อั๋นคือ สั่งพิเศษนะครับ60ธรรมดา50นี่สั่งพิเศษมานะครับกับกินกับข้าวเปล่าเพราะว่า เรายังไม่กินข้าวเช้ามาก็สั่งเป็นเกาเหลา ข้าวเปล่าละกันขอชิมก่อนนะชิมแบบไม่ปรุงก่อน
ไม่ต้องปรุง
อร่อย เดี๋ยวดูในส่วนของตัวเนื้อด้วยนี่ เนื้อหมูตุ๋น ขออนุญาตชิมนะว่าเปื่อยหรือเปล่า เนื้อแบบ ตุ๋นนุ่มเลยเนื้อนุ่มเลยนะครับ ถ้วยข้าวก็ได้มาแบบนี้เลยนะ น่ารัก น่ารักเชียว มา ลุยครับ ต้องบอกก่อนว่ากู๋อั๋นเป็นคนที่ชอบกินรสจัด ต้องขอปรุงเพิ่มนิดนึง นี่ น้ำส้มอันนี้ใส่กับน้ำแข็งเปล่าไม่ได้นะคนละส้มกันนะอย่าเข้าใจผิดนะน้ำส้มสายชูคนละน้ำส้มกัน บางคนชอบกินเผ็ด โอ้สบาย ไม่รู้ว่าพริกคุณลุงเขาเผ็ดหรือเปล่านะ เราใส่ไปก่อน น้ำตาลนิดเดียวพอ ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่กินนิดหน่อย น้ำปลา เหยาะเข้าไป น้ำส้มนิดหนึ่ง คือแบบ เป็นธรรมชาติมากนะ นั่งติดกับน้ำ ลมพัดเย็นๆเลย ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ถึงจะเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ outdoor แต่ก็บรรยากาศดี
ไม่ร้อนเลย
ใช่ เกาเหลากับข้าวร้อนๆแบบนี้เลย ว้า ลุยครับ ลูกชิ้นหมูครับ ซดน้ำหน่อย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของครูยุ้ยเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขายังมีในส่วนของตัวเมนูข้าวด้วย
หมูตุ๋น
ในส่วนของตัวความอร่อยเนี่ยกู๋อั๋นบอกได้เลยว่าไม่แพ้ในส่วนของตัวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเอาเป็นว่าครบเครื่อง
แบบบะหมี่
เรื่องก๋วยเตี๋ยวเรื่องข้าวจบในที่เดียว ชอบรสชาติแบบไหนก็แจ้งกับเจ้าของร้านได้เลยนะครับ
ดูไข่ดิ
ในส่วนของตัวไข่เนี่ยกู๋อั๋นชอบแบบว่าเป็นตานีเยิ้มๆแบบนี้นะ
ดูไข่ดิ
เมนูข้าวที่กู๋อั๋นสั่งวันนี้ก็คือเมนูข้าวกระเพราหมูตุ๋นไข่ดาวเยิ้มๆ
มันน่าทาน
ส่วนรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงดูจากสีหน้าคนทานก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าอร่อยสุดยอด ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครูยุ้ยตั้งอยู่เส้นบายพาสทางเลี่ยงเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ใครที่มาไม่ถูกสามารถพิมพ์ search หาใน Google Map ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครูยุ้ยวิ่งตาม map มาเรื่อยๆก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของครูยุ้ยนะ พื้นที่จอดรถกว้างขวางอย่าลืมแวะมาทานกันดูนะครับ